ใส่ไปหน้ามาหลังแล้วก็ยากเวียก ยากเวียกยากงาน นี่ ยืมเงินเขาไปซื้อไข่ สิเอาไปคืนเขาไปกดออดสามเที่ยสี่เที่ยก็บ่ออกมาเอาเงิน อันผู้อัน ให้เฮายืมก็ได้ ยืมเงินเขาซื้อไข่ซั่นเด้ ยืมแล้วก็บ่ออกมาเอาซั่น คือฮ้อนแท้เนาะนี่เนาะ บ่หั้นก็หนาว วันนี้ก็ฮ้อนอีกแล้ว วันนี้ โอ้ย ไทยแลนด์คือเป็นจั่งซี้เนาะ ไทยแลนด์ ลงหยังดีล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปเคิบก็ไม่ได้ลง แบงค์โพลิเมอร์พลาสติก สิได้ไปเอาแบงค์อันนี้เก็บมาไว้หลายๆ อยู่ บ่ซั้นบ่ได้ เขาสิเอากลับคืนคลังเบิด สิเอากลับคืนคลังเบิดพี่น้องเอ้ย แบงค์อันนี้ แบงค์อันเป็นกระดาษเขาก็สิเอาคืนคลัง อันนี้ก็สิอันนี้ เขาเอาแบงค์โพลิเมอร์มา แบงค์อันนี้ แบงค์นี้ อันที่แรกได้ใบที่แรกตะไคร้เก็บไว้ซะพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้เก็บไว้จักเม็ด ได้ใบที่แรก ที่แรกอันแบงค์อันนี้ได้ใบที่แรก ที่แรกอัน ดีใจว่าซั่น บัดเอาไปใช้ บัดบ่คิดว่าสิเก็บไว้จักเม็ดตอน โอ้ย เสียดายแฮง แบงค์โพลิเมอร์เนี่ย หลายแฮง บ่ได้เก็บไว้เลย แบงค์แรกที่แรกออก ที่แรกว่ามันแบงค์ปลอมออกมาที่แรก เอาไปถามผู้นั้นผู้นี้ เขาก็บัดหลายเดือนต่อมาจั่งค่อยออกมา ออกมาใช้บัดนี้ จั่งค่อยฮู้ว่าเป็นแบงค์จริง แบงค์นั่นก็ดันเอาไปใช้ก่อนซ้ำ แบงค์นั่นเลยเอาไปใช้ก่อนซ้ำ เลยบ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ย นายยัง ค่อยเก็บไว้ซะแบงค์ที่แรก พอเห็นมันออกมาหลายๆ ก็เลยเอาไปใช้ซ้ำ เดี๋ยวสิเสิร์ชเบิ่งก่อนแบงก์นี่ ก็สิไปเบิ่ง แบงก์ 20 โพลิเมอร์ แบงก์ 20 ร. 10 แบงก์ต้องบอกว่าแบงก์รัชกาลที่ 10 เนาะ เสียดาย เสียดาย พี่น้องเอ้ย เสียดายคักหาย โอ้ บ่ได้เก็บไว้แฮง เหลือแฮงอันนั้น โอ้ย เหลือแฮง เสียดาย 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 เสียดายแฮงเด้เนาะ แบงก์ออกใหม่ๆ โคตรเสียดายเลย
สวัสดีครับทุกคนครับ
หาแนวมาใส่ฟัง มันสิดังแฮงโพด มันไผมาน้อนี่เนาะ หวัดดีค่ะ มันไผน้อนั่นเนาะ โอ้ย คุณโซเฟีย ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณโซเฟีย ต้อม โอ้ คุณต้อม หวัดดีค่ะ คุณต้อม ขอบคุณหลายๆ เด้อ